เจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอก เหนื่อยง่าย อาจจะเป็นโรคนี้ วันนี้มีคำถามหลายคำถามที่ถามพี่ปลาเจ็บหน้าอกพี่ปลาแล้วก็เหนื่อยง่ายมากเลยทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยทำอะไรนิดหน่อย เป็นโรคอะไรกันแน่ วันนี้พี่ปลาจะนำอาการเหล่านี้แล้วมาบอกแล้วเราดูนะคะว่าสังเกตตัวเราเองว่าเป็นโรคอะไร แต่ที่สำคัญอย่าลืมไปพบแพทย์ด้วย เพื่อการวินิจฉัยที่ชัดเจน หลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะได้รับคำตอบต่างๆ แต่อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาฟังกันเลย เจ็บหน้าอกทำอย่างไรดีเป็นโรคอะไรมาฟังกันเลย ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกว่าอาการต่างๆนั้นคืออาการของเส้นเลือดหัวใจตีบโรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบโอ้โหส่วนมากเลย 95% มาจากการอักเสบการเสื่อมของหลอดเลือด ซึ่งเรียกว่าใช้เวลานานนับ10 ปี คราวนี้เรามาดูเลยความเสื่อมจะมากหรือน้อยนั้นตามสาเหตุ อายุที่มากขึ้นกรรมพันธุ์ความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดผิดปกติ หลายคนสูบบุหรี่ความอ้วนการไม่ออกกำลังกายถ้าหลอดเลือดในหัวใจเริ่มตีบแคบเกิน 50% จะเริ่มมีอาการเหนื่อยเมื่อออกแรงมากขึ้นพอพักก็หายและถ้าตีบเกิน 75% อาจมีอาการแม้อยู่เฉยๆบางสถานการณ์อาจจะมีการปริแตกของตะกรันในหลอดเลือดแดงเกล็ดเลือดและที่เราบอกเลยปัจจัยแข็งโตของเลือดจะเข้ามาอุดทำให้หลอดเลือดหัวใจเส้นนั้นเกิดการตีบตันฉับพลันมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหรือเป็นมากขึ้นแล้วก็หอบเหนื่อยเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหรือหัวใจหยุดเต้นเรียกว่ากลุ่มอาการเหล่านี้เป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่ามันเป็นภาวะเร่งด่วนทางหัวใจที่ต้องรักษาที่ทั่วไปเราเรียกว่าอาการโรคหัวใจอันตรายหรือ heart attack โอ้โหตอนนี้พี่ปลาถ้ารู้อย่างนี้แล้วใครที่จะเป็นโรคเหล่านี้บ้างพี่ปลามีคำตอบเพื่อที่เราจะได้ไปดูแลตัวเองและป้องกันตัวเองหลายคนพออายุน้อยๆก็ยังเป็นที่สำคัญพี่ปลาบอกเลยว่าอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีวันนี้พี่ปลามีเรื่องเล่าหลายคนที่ทำงานอยู่และไม่ยอมไปตรวจสุขภาพประจำปีถามว่าทำไมไม่กล้าตรวจหรือเขาบอกกลัวรู้ว่าเป็นโรคแล้วทำไมไม่คิดในมุมกลับว่าเมื่อเรารู้ว่าเราป่วยเป็นอะไรเราจะได้รักษาแต่เนิ่นๆวันนี้เราจะได้เห็นเลยว่าความสำคัญของโรคต่างๆถ้าเรารู้และเราได้รักษาแต่เนิ่นๆมันจะดีอย่างไรใครบ้างล่ะที่มีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเรามาดูกันเลยในอดีตโรคนี้มักเจอในผู้ชายวัยกลางคนและผู้หญิงวัยทองแต่ปัจจุบันพบเลยว่าภาวะนี้พบในอายุน้อยลงไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดสูงแข่งขันกันมากการเร่งรีบพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไปส่งผลให้เกิดความเสื่อมของหลอดเลือดแดงเร็วขึ้นจึงไม่แปลกเลยที่เราจะพบเห็นผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันและบางคนก็มีอาการ heart attack เสียชีวิตอยู่ในช่วงอายุ 48-49 ปี คราวนี้เรามาดูเลยว่า ปัจจัยเสี่ยงของการหลอดเลือดหัวใจตีบมีอะไรบ้าง แล้วเราจะได้ดูแลตัวเราเองได้ถูกต้อง ปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้ ได้แก่ อายุเพศ มีประวัติบิดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อน 55 ปี หรือมารดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อนอายุ 65 ปี ปัจจัยที่แก้ไขได้ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันสูง การสูบบุหรี่อ้วนลงพุง ผู้ชายวัดเส้นรอบสะดือมากกว่า 36 นิ้ว ผู้หญิงวัดได้ 32 นิ้ว การไม่ออกกำลังกายบุคลิกเคร่งเครียดตลอดเวลา คราวนี้เรามาดูการควบคุมปัจจัยเสี่ยง 1. หยุดสูบบุหรี่เด็ดขาด ยังช่วยรักษาโรคอื่นได้ด้วย 2. ควบคุมความดันโลหิตให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ 130/85 สำหรับคนที่ไม่เป็นโรคเบาหวาน สำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ควรมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 130/80 และที่สำคัญเราก็ต้องควบคุมเบาหวานให้น้อยกว่า 130 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เมื่ออดอาหาร 6 ชั่วโมง และให้เบาหวานเฉลี่ย 3 เดือนฮีโมโกลบิน A1C น้อยกว่า 7 เราต้องควบคุมไขมันหรือคอเลสเตอรอลให้น้อยกว่า 200 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ไตรกลีเซอไรด์น้อยกว่า 150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ LDL น้อยกว่า 100 HDL หรือไขมันดี มากกว่า 40 ในผู้ชายและมากกว่า 45 ในผู้หญิง เราจะต้องควบคุมน้ำหนักดัชนีมวลกาย BMI น้อยกว่า 25 และที่สำคัญออกกำลังกายมากกว่าดีมากๆ 5 ครั้งต่อสัปดาห์ รู้จักพักผ่อนให้เพียงพอไม่เคร่งเครียดตลอดเวลา พี่ปลาแล้วอย่างเงี้ยพอตรวจมาแล้วเนี่ยเรามีอาการเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นโรคนี้หรือไม่ ลองมาเช็คดูเลย ฟังในสิ่งที่พี่ปลาจะพูดต่อไปว่านี่คืออาการของหลอดเลือดหัวใจตีบเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่อย่างไร เจ็บแน่นหน้าอกตรงกลางพี่ปลาล้าวไปไหล่ซ้ายและแขนซ้าย บางรายมีอาการปวดร้าวขึ้นไปตามคอ อาการเป็นมากขึ้นเวลาออกแรง นั่งพักก็จะดีขึ้น ในรายที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบมากจนตัน จะทำให้มีการขาดเลือดอย่างรุนแรง ของกล้ามเนื้อหัวใจ จนเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุด ผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกอย่างรุนแรง กระสับกระส่ายเหงื่อออกตัวเย็น ถ้าเรานำส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็อาจจะเสียชีวิตได้ จากอาการที่กล่าวมาข้างต้น หากเกิดความสงสัยว่ามีอาการดังกล่าวต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็ว อาการเจ็บหน้าอกอาจเป็นได้จาก2กรณีคือ 1. เกิดจากการขาดเลือดและขาดเลือดอย่างไรและขาดเลือดเป็นยังไงพี่ปรามีคำตอบ เนื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหัวใจตายจากการอุดตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระทันหัน หากเป็นการขาดเลือดจากหลอดเลือดตีบ คือมีอาการขณะออกแรงหรือออกกำลังกายให้หยุดการออกแรงหรือออกกำลังกายที่มากจนทำให้เกิดอาการและพบแพทย์โดยเร็วแต่ไม่ถึงกับฉุกเฉินแต่หากเกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายพี่ปลาบอกเลยว่าที่มันเกิดจากการอุดตันของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ อย่างกระทันหันคือมีอาการในขณะพักหรืออยู่เฉยๆเรียกว่ามีอาการที่ค่อนข้างจะมาก ต้องรีบไปพบแพทย์ในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ที่สำคัญโดยด่วนเพราะกล้ามเนื้อหัวใจ จะตายเกือบทั้งหมดภายใน 4-6 ชั่วโมงแต่ถ้าเราแก้ไขได้ก่อน 4-6 ชั่วโมงจะช่วยให้กล้ามเนื้อกลับมาทำงานได้ตามปกติ โดยเฉพาะในปัจจุบันก็จะมียาฉีดที่สามารถละลายก้อนเลือดที่ไปอุดตันหลอดเลือดได้ผลดีมาก ฉะนั้นถ้ามีอาการของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องแพทย์โดยเร็วที่สุด สำคัญไม่ควรปล่อยไว้นานเกิน 4-6 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการผิดปกติอะไรหรือคนใกล้ตัวเรามีอาการผิดปกติเจ็บแน่นหน้าอกอะไรก็ตาม รีบพาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านที่สุดอันนี้สำคัญมากๆอย่าปล่อยทิ้งไว้ นอกจากนี้ภาวะไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูง ยังมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากขึ้น วันนี้เรามาดูเลยการรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบในปัจจุบัน มีวิธีการรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบหลายวิธีมากเช่นการทำบายพาสโดยการนำเส้นเลือดจากบริเวณอื่นมาเชื่อมต่อเส้นเลือดแดงใหญ่ ไปยังหลอดเลือดหัวใจใต้จุดที่มีการอุดตัน การใช้บอลลูนเข้าไปขยายหลอดเลือดและการใช้ขดเลือดตะข่ายค้ำยัน หลอดเลือดที่มีการอุดตันอย่างไรก็ตามในรายที่พบหลอดเลือดอุดตันแล้วการรักษาด้วยวิธีนี้เป็นเพียงการประคับประคองอาการเท่านั้น ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกัน ในผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูงมีน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูงหรือสูบบุหรี่ ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เลิกสูบบุหรี่ควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หมั่นออกกำลังกายและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารโดยการรับประทานอาหารให้มี ไขมันแป้งน้ำตาลให้น้อยลงเลือกรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงมากขึ้น เห็นไหมคะถ้าเราเข้าใจเราจะดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันและถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เขียนในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลาแล้วเรามาลุยพร้อมกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกับพี่ปลาเชียร์พี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ